ทุกท่านตั้งจิตน้อมรับฟังครับ อาศิรวาท ประกาศเทวดา เนื่องในพิธีสมโภชและตัดหวายฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดป่านาบุญตำบลบ้าน กล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ในวันอังคารที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 ต่อเนื่องถึงวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2560 โอมนะโมรัตตระยันสรณังคัจฉามิ โอมนะโมนอบน้อมพุทธองค์ โอมพระอรหันตเจ้าทรงเลิศแล้ว โอมอุตตมธรรมดำรงยืนมั่น โอมมหาสมแพรวเขตเนื้อนาบุญณอดีตการอันจำรูนจรัสเขตวิถีเพ็ญปุณณมี ในเดือนมฆะอันเหล่าผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนล้วนเปรมกมลเกิดกุศลในดวงจิต รำลึกถึงวันที่พระทศพลผู้ทรงพิชิตมาร ได้ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ในปีแรกหลังจากทรงตรัสรู้แล้ว9 เดือนณพระวิหารเวรุวันนับเป็นครั้งเดียว ที่พระอรหันตเจ้าล้วนทรงอภิญญา6จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย จึงบังเกิดโอวาทปาติโมกข์หัวใจแห่งพระพุทธศาสนาอุบัติ และเป็นข้อปฏิบัติให้คณะสงฆ์สวดทุกกึ่งเดือนต่อมา เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงเตือนตนให้รำลึก นอบน้อมนมัสการ และขอพระราชทานวโรกาสอัญเชิญพระสุริจอมไกรลาศ ทรงเสวตอุสภอาจจากปรมาตมัน พรั่งพร้อมมหานารายณ์เจ้าที่ประทับยังเกษียณสมุทรทรงครุฑาเป็นพาหนะ เสด็จโดยอากาศวิถีหนึ่งพรหมยานผู้รังสฤโลกแล้วสมบูรณ์ดี คันไลหงและเหล่าเทพยเจ้าผู้ทรงมเหสวรศักดิ์สิงสถิตในภูมิสถานพฤกษาอากาศและทิพยวิมานมาสวรรค์กมาพจร พระสติเทวีมหาฤาษีเทพนิกรยักขะคนทัน ท่านท้าวสุวรรณาคาพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง ตลอดพระการชัยศรีพระสยามเทวาธิราชภูมิอำนาจบริรักษ์บำรุงพระนคร บุรพกษัตราธิราชผู้ครอบครองสยามอาณาเขต พระทรงเดชปกปักรักษานับจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งสุโขทัยเนื่องลงมาจนอยุธยากระทั่งกรุงเทพมหานคร เชิญเสด็จจอดมาเงียโสตสดับเหล่าข้าพระพุทธเจ้าที่พร้อมพรักประชุมสโมสรโดยจิตตั้งมั่นในบวรพุทธศาสนา โดยกุศลจิตแรงกล้ารังสฤษพระวิหารไว้เป็นที่สงฆ์มาเจริญธรรมทาน นำคำสอนสู่เวไนยสัตว์ต่อไป นาทีนี้จะเป็นพุทธอาณาเขต เป็นที่พึ่งแห่งทวยเทพมวลมนุษย์ ที่สุดถึงบาดาลด้วยอานุภาพแห่งพระชินสี มวลมารจะมิหารกลายกรรมพุทธศักราชจะสิ้นเสียด้วยอกุศลกรรม ทุกโพยภัยอุปัทวะอันตรายนานา อันหนึ่งเทพยเทวาทั้งหลายทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ พระไวยทัตอันมีหน้าที่รักษาเสนาสนะจุงโปรดเสด็จเข้าบริรักษ์มณฑลพิธีการ ตามวานฤกษ์ดีที่จะกระทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธิสีมาสำแดงเขตกำหนดแห่งสงฆ์กระทำสังฆกรรม และสวดทำอุโบสถในทุกปัก นับแต่การบัดนี้อารามจะเป็นที่ควรบูชา นมัสการพระรัตนตรัย สังวัทยายธรรม ควรนมัสการแห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นที่บรรพชาเหล่าคณาสงฆ์อันจากสืบทอดเป็นธรรมทายาทมิรู้สิ้น พระศาสนาจะมิรู้ร้างรู้ราจากแผ่นดินนี้ตลอดไป กุศลเจตนาใดๆอันได้ทำมา ขอให้เทพยดา อันกำหนดพระนามแต่เบื้องต้นจงยินดีในส่วนกุศลและตั้งไมตรีจิต รักษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงเจริญสิริสวัสดิวรยาโรคาพิบัติจงเสื่อมสูญ เหล่าปัจจาผู้ปองปทุสนาการบรรดาในผู้นั้นปราศนาการถอยไป คราดจากผลที่หมู่ผู้คิดร้ายพยายามตามวิสัยใจลุกอำนาจด้วยกิเลสแพ้พระเดชเดชานุภาพให้ทรงพระเกษมสมบูรณ์สบายพระราชหฤทัยดำรงในสิริราชสมบัติกาลนาน อีกทั้งจงพ้น พิบัติอุปัทวะอันตรายทรงเกษมสำราญผ่องใสในวรรณะอันพิสุทธิ์รวมทั้งพระราชวงศานุวงศ์จงเจริญในสุขภละสิ้นเสียซึ่งอวมงคล ขอพระรัตนตรัยแผ่คุณาแก้วครบ3ประการควรเป็นที่ระลึกตรึกน้อมนึกเป็นที่พึ่งอันพิเศษ ซึ่งประเสริฐขอให้บังเกิดสวัสดิผลผจญโรคระงับมาล้างดับโพยภัยดำรงเป็นหลักธรรมชัยแก่เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งปวง พุทธศาสนิกผู้ร่วมกระทำการกุศลครั้งนี้ตั้งแต่เบื้องต้นและเบื้องปลายณบัดนี้ด้วยกุศลอันพิเศษที่บำเพ็ญ ขอให้บังเกิดมหามงคลทั้ง38ประการ ขอให้พ้นจากบ่วงมารดำรงในพุทธเกษตรเกษมสารสั่งสมบารมีทุกชาติทุกภพไป ขอให้ดำรงศีลสมาธิปัญญาสู่วิมุตติสุขยิ่งยิ่งสิริสวัสดิ์ ขอให้มหานครและสุโขทัยนี้ ปราศจากสัพพอมิตรขอให้มลายพินาศศาสตร์เสี้ยนศึกทั่วรัฐ ขอให้ความสมบูรณ์ด้วยทิพยานุเคราะห์อภิบาลรักษา ประสิทธิ์เลิศสัพพมงคลทั่วขอบขันธสีมาเทิน อิมังสัจวาจังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิฐามิตติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิฐามิโอมนะโมพุทธายะประสิทธิเต ขอเพลงสาธุการ